สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในเสาหลักที่สำคัญที่สุดเสาหนึ่งของการพัฒนาประเทศ นั่นคือระบบการเงินสมัยใหม่ครับ และเราจะมาทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของการก่อตั้งธนาคารพาณิชย์แห่งแรกในประเทศไทย นั่นคือบริษัทแบงก์สยามกัมมาจลจำกัด หรือธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบันครับ ก่อนหน้านั้น สยามประเทศยังไม่มีระบบธนาคารที่ทันสมัย การค้าขายและการกู้ยืมเงินส่วนใหญ่ พึ่งพาโรงรับจำนำ ห้างร้านของชาวต่างชาติ และพ่อค้าชาวจีน การมีธนาคารพาณิชย์ของคนไทยเอง จึงเป็นการประกาศว่า สยามพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโลกอย่างเต็มตัว และเป็นรากฐานสำคัญของความมั่นคงทางการเงินของชาติ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่า อะไรคือความจำเป็นที่ต้องก่อตั้งธนาคารนี้ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง และวิวัฒนาการของระบบการเงินไทยที่เริ่มต้นจากธนาคารแห่งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 สยามกำลังเร่งปฏิรูปประเทศให้ทันสมัย แต่ระบบการเงินยังคงล้าหลังและอยู่ภายใต้อิทธิพลของต่างชาติ ธนาคารที่เข้ามาเปิดสาขาในกรุงเทพแห่งแรก ๆ คือ ธนาคารจากยุโรป เช่น ฮ่องกง และเซี่ยงไฮ้แบงกิ้งคอร์ปอเรชั่น และธนาคารชาร์เตอร์ด ซึ่งให้บริการเฉพาะชาวต่างชาติและบริษัทใหญ่ ๆ เท่านั้น ทำให้พ่อค้าชาวไทยและราษฎรทั่วไปเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน การค้าขายระหว่างประเทศของสยาม ขยายตัวอย่างมากหลังสนธิสัญญาเบาริง แต่การไม่มีธนาคารพาณิชย์ของคนไทยทำให้การจัดการเงิน การปล่อยสินเชื่อ และการค้าส่วนใหญ่อยู่ในมือของต่างชาติ ซึ่งเป็นภัยต่ออธิปไตยทางเศรษฐกิจของชาติ พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางหัวก้าวหน้า เล็งเห็นว่าการสร้างสถาบันการเงินของคนไทยเอง เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาผลประโยชน์ทางการเงินของประเทศ ความพยายามในการก่อตั้งธนาคารของคนไทย เกิดขึ้นด้วยความมุ่งมั่นของบุคคลสำคัญในราชสำนัก
พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นมหิศร ราชหฤทัย พระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 และเป็นต้นราชสกุลรพีพัฒน์ทรงเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการผลักดัน เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ศึกษาด้านการคลังและการจัดการสมัยใหม่ ในปีพ.ศ. 2447 ได้มีการก่อตั้งบริษัทแบงก์สยามกัมมาจลจำกัดขึ้น โดยมีทุนจดทะเบียนจากคนไทย และพระบรมวงศานุวงศ์เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ คำว่าสยามกัมมาจล หมายถึงกิจการค้าของสยาม ซึ่งสะท้อนถึงเจตนารมณ์ในการเป็นสถาบันการเงินเพื่อคนไทย ธนาคารทำหน้าที่ในการให้สินเชื่อแก่พ่อค้าชาวไทย รับฝากเงิน และเป็นผู้ดำเนินกิจการด้านการเงินของคนไทยทำให้เงินทุนไม่ไหลออกไปสู่ธนาคารต่างชาติทั้งหมด การกำเนิดของแบงก์สยามกัมมาจล ถือเป็นจุดเริ่มต้นของระบบการเงินสมัยใหม่ในสยาม การเป็นธนาคารที่ได้รับการสนับสนุนจากราชสำนัก ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนและพ่อค้าชาวไทย หันมาใช้บริการธนาคารสมัยใหม่มากขึ้น ต่อมาในปีพ.ศ. 2482 ธนาคารได้เปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนในปัจจุบัน ซึ่งเป็นการปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย การมีธนาคารพาณิชย์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนำไปสู่ความจำเป็นในการมีธนาคารกลาง เพื่อควบคุมนโยบายการเงินของประเทศในเวลาต่อมา ธนาคารพาณิชย์ที่ก่อตั้งขึ้นโดยคนไทย ได้มีบทบาทสำคัญในการปล่อยสินเชื่อให้แก่ภาคธุรกิจ และอุตสาหกรรมในยุคหลังสงครามโลก ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโต การก่อตั้งธนาคารพาณิชย์แห่งแรกของไทย จึงเป็นมากกว่าแค่การเปิดกิจการธนาคารครับ แต่มันคือการตัดสินใจเชิงอธิปไตยที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ มันเป็นการประกาศว่า สยามพร้อมที่จะเป็นผู้เล่นหลักในเกมเศรษฐกิจโลก และไม่ยอมให้เศรษฐกิจของชาติต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของธนาคารต่างชาติทั้งหมด มรดกที่ทิ้งไว้คือความมั่นคงของระบบการเงินไทยที่ยังคงแข็งแกร่งมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแง่คิดดีๆ และเห็นคุณค่าของสถาบันการเงินที่อยู่คู่กับประเทศเรามาอย่างยาวนานนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ